อันนี้อะไรเนี่ยอายเหรอเอาปี๊บคุมหัว
ตอนนี้เจอคน
ใครได้ที่หนึ่งเนี่ยเอ้ย มีคน
โคตรตึงอ่ะหัวขาวด้วย
เอาใหม่ไม่ติดเลยนะ เหรอ
อ่า
เอ้ย
ไม่ได้เต็มขั้น
เฮ้ยตอนนี้มีแต่คนตึงๆว่าเอก็มาว่ะ ป้าของลุงก็มา <laughs> แล้วสัตว์เลี้ยงมันไม่กางร่มเลยนะ
มันเป็นแบบนั้นแหละ
พุ่งหน้าทิ่มพื้นแอะ <laughs> ไปละเขาดังละ ตอนนี้คิดว่าไง เราจะแชมป์ปะ
แชมป์
แชมป์เลยเหรอ
อืม
ที่หนึ่งเลยนะ
อืม
แล้วพี่ต้องทำอะไรปะ
เนี่ยสกายตรงเนี้ยเอาปะ
ไม่เอาไม่มันจะดีเลย ต้องอัพก่อนใช่ไหม
ดี
ถ้ามันต้องอัพอะพี่ไม่มีอะไรจะอัพเลย
มันต้องมี skill เล่นถึงมันจะดี
เหรองั้นตอนนี้พี่ให้น้องใหม่ยิงคนเดียวเลยนะ
ได้
ได้ปะ พี่ไม่ต้องทำอะไรก็แชมป์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเสียงคนเสียงคนมาตรงนี้นะ โอ้ my god มันหันไม่ได้เลย
<laughs> ได้คิว
ใครได้น้องใหม่ได้ เฮ้ยพี่ได้ เมื่อกี้มันค้าง
ได้มาหนึ่งคิวเมื่อกี้
กินค้างนิดหน่อย ปืนที่ใช้ไงวะนะ โอ้โหยิงปอแปะปอแปะ จะ work ไหมนะเฮ้ย Barrett ว่ะ เอาไง
แล้วแต่
เก็บดิ <laughs>
วิ่งตามที่ mark มา
อุ้ยโดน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 มันขยับไม่ได้ว่ะเวลาสูง
กระสุน Barrett ปาเลย
โอ้
มันตายอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว พี่ยิงหัวเลย
เนี่ยบ้านเนี้ย
นัดเดียวร่วง ล่อพี่ไปหาทางอีกวะนะ
ไม่มีเฮ้ยมีตัว
พี่ยังจำได้ว่าล่อไปหาทาง กระเป๋าเต็มแล้วกระเป๋าเวล2เต็มแล้ว
ซื้อกระเป๋า
มีเวล3ไหม
มี
ไหนไหนไหน
ไปแลก
ไปแล้ว
ไปแลก200เอง
ที่ไอ้ตู้เนี่ยนะ
อืม
ไอเนี่ยเหรอกระเป๋าเวล3ซื้อมา
อืมนั่นแหละ
โอเค นี่เหลือ15เองนะ
อะไรนะ
เหลือ15คนเองไอ้พวกนั้นมันเก็บหมดเลยมั้งนะ
เออไอ้ป้าของลุง
ป้าของลุงไก่ลาเซอร์แล้วก็ใครนะวอยเอ
ใช่เห็นแต่ป้าของลุงที่ขาเยอะ
อุ้ยโดนมาไอ้กอส ว้าว
ตายหมดจัง
ตายหมดแล้ว ไอ้ลูกซองสั้นพกนี่มันดีเฮ้ยคนเขาใหม่ข้างหลังใหม่ข้างหลังมันวิ่งตามไปอ่ะไม่รู้ว่าคนหรือบอท
ไหนวะ หัวแตก
โอ้
คน
พี่กำลังจะเล็งหัวเลยมันคือใคร
ไม่รู้ดิ
เห็นชื่อมันปะ
ไม่เห็นอ่ะไม่มองไม่ทัน
คนเนาะไม่ใช่บอทเหรอเห็นมันวิ่งแปลกๆ
แต่มันเป็นคนยิงโคตรเจ็บ
แต่ว่าเป็นคนจริงคนจริง
ไม่ใช่ตัวแสดง
ๆใช่
ไอวอล12ลูก
ป่ะเหลือ7แล้วเหลือแต่คนแล้วมั้งเนี่ย
อืม
น้องใหม่เอาแชมป์มาเลยนะแชมป์นะ
แชมป์ทุกตาอยู่แล้ว
แชมป์ทุกตาเลยเหรอ
ใช่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดแรงยังแชมป์อ่ะ
เฮ้ยไปกับทีมหรือเปล่าทีมพาแชมป์หรือเปล่า
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
ก็ผัดกันแบก
ใช่เปล่า
เจอคนนี้ก็
เฮ้ยไหนไหนไหน
เจ็บหนักนี่ตั้งไอวอลด้วย
อยู่ตรงไหน ไหนตรงไหน
หลังไอวอลอ่ะ
นั่นนะ
เออ
ยิงแม่งด้วย sniper
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงแม่งเจ็บเจ็บเจ็บ
ตัวนี้คม ตัวนี้มีสกายเลยนะมันจ่อยวอลได้
อุ๊ โดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวพันยาก่อนจะตายแล้วนะ
ไม่อู้ โดนโดนโดนพี่โดน ไม่พี่โดน
หลบก่อนดี ถอยไปเลยก็ได้
โดนโดนโดนพี่โดนแล้ว
ต้องไปเล่นหลังก้อนหินอะไรเงี้ยไอตัวผู้หญิงดาวนะ
หลังไอ้บอ โดนเจ็บ โดนเจ็บ111มีระเบิดเฟี้ยงไหมปะ
มันเพี้ยงไปได้ไม่ไกล
อู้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 โดนโดนเหมือนกัน
เออมันเจ็บเหมือนกัน เดี๋ยวอ้อมหลังก็ได้
ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยแม่งรู้ดี
เจ็บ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  ทางไงบอกกันอยู่ตรงไหนละอยู่ที่เดิมปะ
อืม
พี่ยิงจ่อไอ้วอลอะไรบ้างลูกมีเยอะ
ตอนนี้ผู้หญิงโคตรคม มันวิ่งมาหลังก้อนหินละ
เฮ้ยมันออกมาแล้ว โดนเจ็บ มีระเบิดเฟื่องไหม เฮ้ยวงไปหามัน
มันนานมาละ
ล่วงดาวผู้หญิงดาว
ดาว
ปืนกลเจาะ เฮ้ยไอ้นี่มา พี่ต้องวิ่งว่ะเอาใหม่ดูให้หน่อย
มันเจ็บมาละ เฮ้ย ไอ้วอลหมด
ไม่ต้องใหม่ร่วมมันอ่ะ
ตายยัง หมดตี้
วู้ ยอดไปเลยพี่มีส่วนร่วมมะเนี่ย
บอกแล้วแชมป์
พี่มีส่วนร่วมมะเมีย
มี
มีพี่โหดปะก็ใช้ได้อยู่นะพี่ตอด
เออ
<laughs> พี่ตอด เฮ้ยระวังนะ
เป็นแบบ พวก M79
เดี๋ยวละคนเรามันอยู่ข้างในนี่แน่เลย เฮ้ยนู่นนู่นกระท่อมไม่กระท่อมด้านหลังนู่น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 
แต่ว่ากระท่อม
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยมันมี คนของจริง
เห็นปะเห็นมันแล้วใช่ไหม
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยแป๊บนึงเมาเรือไปไหน
จะตายละ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ใกล้ละเจ็บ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 โดนสไน เฮ้ยโดนอีกละ ล่วงดาว ล่วงหัวแตก วู้ <laughs> เป็นไงล่ะสไน บาเลตพี่อะ ของจริงปะ
อืมโคตรตึงเอ๊ะทำไมได้ 6 คิวอ่ะ
เอ้ยดู เป็นไงล่ะก็พี่เก็บไม่หมดอะเมื่อกี้เฮ้ยพี่ MVP ว่ะดูด้วยนักแม่นปืนของจริงไม่พี่6ตัว <laughs> ชักจะมันแล้วอะ
And when they finally think you're wounded.